ตอนนี้ยูจังก็โตขึ้นแล้วดูได้จากแก้ม วันนี้แม่ผึ้งกับน้อง
Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste the night with an old film, smoke a little.
สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ pjas J Channel กับแม่ผึ้งและน้องยูจังนะคะ วันนี้แม่ผึ้งและน้องยูจังจะมาปล่อยสกุชชี่อีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ยูจังอย่าขยำแบบนั้นนะคะ มันเป็นสกุชชี่ที่แรราคาแพงมากนะคะ ลูกดูแลหน่อยนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะมาปล่อยเจ้าสกุชชี่นะคะ เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูค่ะ เป็นไอบูมสุด rare นะคะ เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ยูจัง ยังไม่ใช่ของยูจังนะคะ น้องยูจังอยากเล่นมากเอาขาลงไปเลยค่ะ ก็เราจะให้ดูแพ็กเกจก่อนเปิดขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแม่เพิ่งซื้อมาจากมือสองนะคะ แต่มือสองนั้นก็เหมือนมือหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยแกะแพ็กเกจออกมาเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มันมีอายุมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ไอบูมออกใหม่ๆนะคะ มันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะคะ มีแบบตัดนะคะ ตัดครึ่งนะคะ เห็นไหมตัดครึ่งแล้วก็มีสีทองแล้วก็มีสีธรรมดาคือสีนี้นะคะ ก็ที่ไอบูมทำมาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ แบบนี้นะคะ แม่ได้มาในราคาที่มหาโหดมากเหยียบ 20,000 บาทนะคะ 1ก็คือของมันไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้ และ2ก็คือไม่เคยแกะและ3ก็คือหายากสุดๆนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ผึ้งจะทำการแกะนะคะ แล้วยูจังลงไปนอนอะไรข้างล่างแบบนั้นนะคะ ลูกขึ้นมาข้างบนไหมเหนียงน้อยขึ้นมาเลยค่ะ โอเค เราจะทำการแกะแล้วนะคะ จริงๆไม่อยากแกะเลย แต่ก็ต้องแกะนะคะ เพื่อว่าให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน แกะออกมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะให้ดู นี่เลยนะคะแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเขียนว่าโอ้ยยูจังขยำเมื่อกี้ ก็จะเขียนว่า French Bread นะคะ เป็นตัวหนังสือสีขาวแล้วพื้นหลังเป็นสีแดงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสแม่อ่านไม่ออกนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหมใครอ่านออกก็ช่วยบอกแม่หน่อยนะคะ ก็ข้างหลังนะคะก็จะเป็น French Bread เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีให้ดูว่าจะมีแบบคัตตัวนะคะ ก็คือแบบตัดนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโกโรโดก็คือสีทองในภาษาญี่ปุ่นนะคะ และอันที่3ก็คือเป็นธรรมดานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มีเจ้าตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากล้องเราชัดไหมอะโอเค ก็ จะให้ดูตาไอบูมนะคะ นี่เห็นไหมกล้องอาจจะไม่ค่อยซูมเห็นเท่าไหร่แต่ตาไอบูมอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย มันตัวเล็กมากซูมเข้าไปกล้องอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะถ่ายรูปข้างๆไว้ให้ดูแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ถอดออกมาแล้วนะแทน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 ดูนางยูจัง <laughs> โอเค แกะเอามาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยสีสวยมากขอบอกค่ะ ดูสิ โอ้ย ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะ สีไม่ลอกด้วยนะคะ ดูนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆเลยอ่ะ อุ้ยนิ่มด้วยขอบอกพี่จังหอมไหม หอมไหม หอมไหม ก็เหมือนขนมปังที่มันเป็นแท่งยาวขนมปังฝรั่งเศสจริงๆเลยนะคะ มาดูความสโลว์นะคะ ขอไม่บีบเยอะแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันมีตำหนิมันแพงมากอันนี้ ว้าว ก็มีความสโลว์นะคะ และที่สำคัญมันมีความยืดหยุ่นน่ะ มันเหมือนสกุชชี่ที่ทำมาแล้วแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันบีบแล้วมันเด้งขึ้นมาจากมืออ่ะ มันมีความนุ่มอะค่ะ และที่สำคัญนะ texture เขาสวยมากเลยนะคะ ดูสิคะ ยูจัง ยูจังไปไหนลูก ตรงนี้ค่ะ texture เขาสวยมากเลยนะคะ ยูจังอยากขยำนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้ มันเป็นสกุชชี่ในตำนานเลยค่ะ ดูจากความ slow ของนาง ขอบีบไม่เต็มแรงแล้วกันนะ ว้าว มีความฟินมากเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากกินขนมปังฝรั่งเศสเลยนะคะ ก็ตัวนี้ภูมิใจมากที่ได้มานะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะไล่ตามเก็บไอบลูมทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวขอเอาใส่ซองก่อนนะคะ แล้วเรามาพูดถึงสกุชชี่ที่แม่ผึ้งจะปล่อยกันนะคะ เนื่องจากว่ามีคนอยากให้แม่ผึ้งปล่อยสกุชชี่อีกรอบนะคะ ได้เลยค่ะ เมื่อกี้มีคนมาส่งของนะคะ ก็หยุดกล้องไปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อยากจะบอกว่าแม่ผึ้งจะปล่อยในราคาฟังนะคะ ปล่อยในราคา 50 บาทนะคะ แต่ไม่บอกว่าเป็นสกุชชี่อะไรนะ ไปลุ้นกันเอาเองนะคะ ทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ กติกาง่ายๆนะคะ ก็คือการแชร์คลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทิ้ง LINE ID ไว้นะคะ แล้วจะมีคนตอบกลับไปนะคะ ไม่ต้องส่งมาใน direct นะคะ เพราะว่ากติกาบอกว่าให้แชร์คลิปให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทิ้ง LINE ID ไว้นะคะ แล้วก็รอนะคะ คนที่ได้จะมีคนติดต่อกลับไปค่ะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ แม่ผึ้งและน้องยูจัง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go.